ก็มาฉายแสงอีกทีนึงติดเตียงเลยครับเหมือนในภาพนะครับ ผมนายจดเดชธนูอายุ68 ปีแล้วครับ เริ่มแรกผมเจ็บท้องก่อน แล้วก็ไปโรงพยาบาล เขาตรวจดูแล้วว่าเป็นกระเพาะอาหารอักเสบเขาได้ผ่าตัดก็ประมาณรักษาตัวประมาณ2 เดือนพอรักษาแผลเกือบหายสนิทแล้วเขาก็เช็คดูอีกครั้งหนึ่งอีกเลยดูอีกครั้งหนึ่งแล้วเจอมะเร็ง เจอที่ปอดเลยครับ ก็มาฉายแสงอีกทีนึงติดเตียงเลยครับเหมือนในภาพนะครับ นี่มาเจอยาของพอดีลูกสะใภ้ดูในโทรศัพท์นี่ครับเขาก็แนะนำให้แม่เขาซื้อเริ่มแรกกิน2 กล่องก็รู้สึกดีแล้วครับขาเราเดินได้แล้ว ว่าร่างกายเราพร้อมแล้วก็เริ่มปั่นจักรยานแล้วก็ลองดูถีบดูก็ถีบได้ครับปั่นได้ <laughs> พอปั่นได้แล้ว อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็ลองเอารถเครื่องดูก็ขับได้อีกครับขาเมื่อก่อนขามันอ่อนเดินไม่ได้ไงทีนี้ขามันรู้สึกกินยาตัวนี้รู้สึกขาแข็งแรงข้อหัวเข่าก็แข็งแรงอันนี้เมื่อก่อนก็เคยเจ็บท้องบ่อยๆนะพอกินยาตัวนี้ก็ไม่เจ็บอะไรเลยไม่ปวดไม่เจ็บไม่มีอาการอะไรเลยทำเหมือนคนธรรมดา ใครที่เป็นโรคเหมือนผมเนี่ยนะครับผมเป็นมะเร็งในปอดระยะที่4แล้ว ยังที่ยังไม่กินยานี้ก็รู้สึกปวดบ้างแต่เป็นบางช่วงบางคราววัน 3-4 หนเพราะว่าบอกกินได้ยาชุดนี้ของพวกขานี่ก็รู้สึกก็ดีขึ้นกิน2 กล่องแรกก็รู้สึกได้ทันทีว่ามันสบายตัว พอกล่องที่3ก็เดินได้เลยเมื่อก่อนเดินนอนติดเตียงเดินไม่ได้ อันนี้พอกินยาตัวนี้ไปก็รู้สึกว่าดีครับดีขึ้นมากตอนนี้รถเครื่องก็ขับได้แล้วจักรยานก็ปั่นได้แล้ว